สวัสดีค่ะพี่น้องมุ้เจ้าขามาค่ะพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำยามมื้อแลงมุ้เจ้าเบิ่ง ได้เกาเหลามาค่ะพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ เกาเหลาสั่งเป็นเกาเหลาหมูเอาน้ำก็เต็มอันนี้ติ หึ ไม่ได้ปรุงไม่ต้องปรุงหยังเนาะเอาแม่แผ่นร้อน
จ้ามา นั่นทิชชู่ละ
นี่อยู่พี่พี่ เอาผาเฮาก็มีอยู่เด้
ใช่ไหม
ร้อนๆนะคะ
มันจะหล่น
หืมร้อนปรุงเนาะเลิศ มาค่ะพี่น้องมุ้เจ้าค่ะพี่เมนูเด็ดค่ะ
เมนูเด็ดเมนูดังค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมุ้เจ้าเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเพอไม่ได้ตำเองเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อตำเองสิไล่แบบมุ้เจ้าตำเนาะนั่นก็ตำแซ่บอยู่เด้พี่น้องมุ้เจ้าค่ะ ก็ตำแซ่บอยู่ตำปลาแดกนี่แหละปลาแดกนี่อันนี้เฮานี่แหละ เงี้ยบ่อิ่มซองครบเลยค่ะ
แต่เมามอยกับลูกค้าเออพี่น้องโดนๆเนาะสองครก
อืม
อืม
เอาผักอันผักเขาบอกผักให้เขาสิท่าน
ฮะเอา
เขาบอกผักให้เขาเล่นบ่
เอา
นี่เด้อผักของพี่ นี่มันจะเบิ่งซองโคกเอา มันท้องแตกใส่ขาดไปรถค่ะอืม อืม
เลิศ
เนาะ
อืม มื้อนี้เรามีเมนูพิเศษ
ท่านนี่ซ้อนกับสอมซ้อนมาเธออยู่นี่แหละเรื่องนี้ดิ
มื้อนี้เรามีเมนูพิเศษนะคะมีกุ้ง
อืม อืมเอา
เอากุ้งใส่พี่น้องเบิ่งว่าง งามๆ
มันในการมันจะข้าวมือนะคะ
พี่น้องเอียงนี่เอาคีบให้พี่น้องเบิ่ง
หืม
ได้ได้มา
ตีนไก่น้ำไข่ต้มไรเนี่ยค่ะพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ
ซิมซอสดัก
มาบ่จัดเตรียมใจยังนะพี่น้องเนาะเอามากินน้ำกันเริ่มจากที่แรกเลยสินะค่ะพี่น้องว่าเป็นกินโซ่กินย่างค่ะกิน
ให้ในพี่น้องเบิ่งน้ำบ่น้ำเป็นอยากน้ำเนาะ
อืมกินไปแบบไปนะพี่น้อง
พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาค่ะพี่น้องก็สิอยากอยู่เด้เนาะก็สิคิดอยากนำเราเนาะ
อืมอันนั้นก็ถ่ายรูปแน่เจ้าของเธอถ่ายนี่แม่นี่แม่
ถ่ายอยู่ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ฉันขึ้นแน่โปกขึ้นหยังแน่ อืม อืมคักหลาย ก็เราเลิศปะ จริงแห้งบ่ได้มันสิขวม อืม
โทรศัพท์ไผ
อืม ก็เรามันต้องกะ แซ่บๆมั้งเจ้าค่ะ
โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว
ตำหงแซ่บๆยั่วๆเขายังยังอยู่บ่ บ่ละมันบ่ อืม มาจ้าลุยเด้อพี่น้องอืม กินน้ำนี่ก่อน จะได้อ้วนก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องโดนๆกิน
โดนๆเท่ากับ
กินทุกวันจ้ะ อืม มาจ้ะ <coughs> ไปอย่างน้อยคุณจะมาทักทายกันนะคะ อืมตัวเรากันนะคะพี่น้องเจ้าค่ะตัวเราอ่อนๆท้องทองกันนะคะ อืม มาทำด้วยไหม ลุยค่ะ อืม เครื่องเผ็ด อืม ผักพี่น้อง
เสียงสตอรี่ นี่ผักยังแหน่มื้อนี่
ผักบุ้ง ผักถั่วพู ขึ้นมาผักเอียงเลย
ปลาคอด
อืม
อันนี้กวางตุ้ง
กวางตุ้งผักคอดค่ะ อืม
อะไรสด
อืมอืม อืมปลาใส่ก่อนค่ะ
อืมพี่น้องนัวครับ
เคยคนจะกับอันหนึ่งเผ็ดหนึ่งบ่เผ็ด
เราเล่ามากๆมา
เข้ามาค่ะ
ว่าสับดูกับเธอแบบ
อืมน่าก็ไม่อยู่ มันเก่าของอยู่ อืม
ว่ามีอย่างสู้ตำบักหุ่งแซ่บแบบพี่น้องเอ้ย
อ่ะลุยขอบคุณ
อืม
ลุยค่ะมุเจ้าค่ะมุเจ้าค่ะ
คนไม่เศร้าข้าว
อืม
อืม
อืม อืม
แซ่บผัก
อืมนะ ว่าบ่
ผักมันเลิศ
ฮะ
ผักเลิศ
นะ อืม
ร้านอะไร
เนี่ย
ร้านแบบอ่ะ
เนี่ย
อืม
อืมอ่ะยกขางก็ได้ไหมน่าเป็นไหมคะฟ้าใสไม่ทัน
อืม โอ้ ถ้ารถเข็น
ไม่ต้องปรุงนะเชิญทอนนะ
อืม
ห่อกุ้ง อืม
พี่น้องตีนไก่กับกุ้ง
ไม่ค่อยกินดิบได้ฉันก็ได้ ก็มันเดียว จักบาทก็พี่น้องขออนุญาต
อืม เห็นทั่วพี่น้อง หวานอยู่เนาะ
อืม อืม ไข่ต้ม อืม อุ้งใส่เตอหัด
ฉันต้มฉันต้มพร้อมมาเข้ามาด้วยนี่ ไม่แต่ข้าวหมามันก็สะอาดไง
อืมไม่ใช่เอาเข้ามาไปเลย มันกินข้างในมันไง
อืมกินข้างนอกไม่เป็นไร
<coughs>
ฉันต้มก็ยังต้มข้าวข้นนะ
อืม
ให้แต่มาดีขึ้นอย่างนี้เด้อ
อืม แก้เผ็ดค่ะพี่น้องต้มไข่ ไม่กินข้าวนะคะพี่น้องยังหมดแล้ว
สุกโพด สุกโพด
เออ ต้องคนอะไรดิ
นี่อะไรล่ะ
ฮะ
อะไรล่ะ กินกับหมูนะพี่น้อง หมูกินกันหลายๆคนมันสิแซ่บเนาะ
มาเด็ก เขามาเด็กยากตะน้ำหอนยากตะน้ำอันนี้ฉันก็ได้ วะ นาย กินโซเดียมเข้าไปพี่น้องหลายๆ โซเดียมส่วนอย่างไป หั่น หมูเล่นฉันไม่เดวเนื้อ
ต้มแตะผักให้ฉันกินอยู่นี่ครับ
ฮะ นี่ก็
ได้กินแล้วต้มผักอันนี้ก็ผักอันนี้ก็ต้มผัก
เออ ดีก็ฮะ สุขภาพดีครับ อืม ผักมันบ่ขึ้นมันต้องในห้อง
นั่งปวดจากเมื่อหอจากม่องแต่หง
สองทุ่ม
จากโมงปวดจากโมง
โอ้สิบโมง
ฟ้าหายเหมือนเหมือนหรือเปล่า เปิดเยอะกับผมมีคู่แข่ง
หืม
เปิดเยอะกับผมมีคู่แข่ง
อืม แบบ ไม่อันเดียวได้ล่ะเมื่อ บ้านเฮา
มันคนอยากเด็กนะอืม
อืม มันบ่มี
เด็กหน่อย
ฮอด อืม สิอันแถมเลยเอามุดอันว่าสิว่าเอาเยเยใส่อิหยังเข้าไปคือกินทุกมื้อแท้ว่าเนี่ย อือฮึ
เสียงคนกินน้ำยำแซ่บพี่น้อง
หือ
เสียงคนกินน้ำบางคางยำแซ่บป่ะ
ว่ายังไม่ออกกล้อง ว่ากินผักกระบวมเนี่ย
หวง
อืม
อืดท้องพร้อมกินอะไร
อืม
เราบ่แม่นงัวเนาะ ย่อยบ่เก่งเดะผัก กินเอาไฟเบอร์ซื่อเดะ
อืม อุ้ย สุดยอดสุดยอด ยังทันด้วยยัง อืม นี่อันนี้เผ็ดนี่ทั้งนานว่าเผ็ดนี่
คนใส่แล้ว คนใส่กันนะ
นะ
เผ็ดอยู่
อืม
เผ็ดอยู่ แย่น่ะพาไปขายอยู่ไสวะ เจ้าเก่าแหม หน้าเซเว่นแหม หน้าแถวบ้านหีบทอง
อืม
เผ็ดอยู่
อ๋อ เก่งเด้อ ให้เขากัดใจคนเก่งคนบ่เก่ง
บ่มีคนเซ้ง
อืมแล้วเศร้า มันก็ยากละติ อืม แม่นมันหลอกจอกยามมื้อคืน
เป็นหยังคือให้จั่งซั้น เธอรู้บ่พนักงาน พนักงานเซเว่นจ่มเขามาด่า
กินบ่อิ่มบ่ ฮะ
พนักงานเซเว่นจ่มว่าหยังบุ แล้วได้ยินเขามาด่า
เอาบ่
อืม
ไปพอ
หาว่าพิเศษแล้วเหรอ
ไป บ่ว่าเขาดอกแม่ว่าซั่นเขา
เออ ผู้ชายยังบ่นเลย
เขาว่ากินให้อิ่มเนาะเป็นหยังว่าซั่นเท่าบ่เนาะ
อืม
แล้วเขาดูใกล้บ่ซั่นเขาเปิดดึกเนาะเขาก็มีทางเลือกเนาะคือว่าล่ะอาหารอันหยังก็ได้ มาจ้ามุพี่น้องมุเจ้าขา อืออันนี้ก็อยากเดะแต่ว่าฉันมันก็ใหญ่โพดเนาะเจ้าก็บ่กล้าตัดเนาะท่านเนาะ ว่าบ่เนาะ
กินง่ายจ้ะพี่น้องมักเบิ่ง
หือ อืม ได้บ่ทางบ้านเนาะ
อ้าวกินจ้อไม่ได้ หลายที่แล้ว
อืม มันมีสุดยอด เนาะเออสดเดียว ได้อยู่ ดอกเปรี้ยว
ต้มผัก
มันดอกเปรี้ยวจักหน่อยเด้
หือ
ดอกเปรี้ยวบ่ทำไม
บ่
เอาความบ่อนมันเจอกันพอดีล่ะ
บ่ พอดีมักอยู่
อืม ผู้ใดทันกินข้าวแลงมาเด้อค่ะพี่น้องมุเจ้าขา จักโมงแล้วบุนี่ ยังฮอดทุ่มดอก
ทุ่มหนึ่งสิสองทุ่มแล้ว
เอาติ นั่นสิ
คนสิบ่เบิ่งเดะ YouTube คนไลฟ์เบิ่ง
เอาพี่น้อง ถ้าไปติดอันไปเบิ่งอยู่ในอันนั้นเด้อบัดนี้ เดี๋ยวไปไล่ก่อน อืม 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 อืม
มาดีพี่น้อง
อืม
อำนาจพี่น้อง
เอาไปแล้วพี่น้องครับพบกันในคลิปต่อไปคลิปหน้าค่ะ
เอามันเอียงตัวนี้ทันแต่ว่าได้อยู่เมื่อกี้มัน
หืม